กับเมนูหมึกไข่บวกแซลมอนผลไม้ผักรวมค่ะปลาร้าเผ็ดกลาง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดบวกหมึกไข่บวกม่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า แต่เวลาออนไลน์นะเจ๊หนึ่งไม่สามารถแพ็คไอ้สตรอเบอรี่ไปได้นะเพราะมันอัดน้ำแข็งสตรอเบอรี่มันก็จะสุกนะคะ
น่าทานมากเลย
ใช่จ้ะ ฉ่ำๆเลย ก็จะเป็นเมนูไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่หอยแครงกุ้งสดนะคะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะ ร้านเจ๊หนึ่งสามารถปักหมุดมาได้เลยร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะขายทุกวัน หยุดทุกวันจันทร์ขายอังคารถึงวันอาทิตย์จ้าปักหมุดมาได้เลยใครมาไม่ถูกนะคะช่วงปีใหม่นะคะเจ๊หนุ่นหยุดแค่วันที่1นะคะขายตั้งแต่24สัปดาห์หน้าลากยาวไปถึงวันที่31เลยนะคะใครจะมาก็ปักหมุดมาหาเจ๊หนึ่งได้เลยนะคะ เรามาเปิดกันด้วยกับเมนูลาบ กุ้งสดแซลมอนนะคะ สีหอมข้าวคั่ว ไม่ต้องเดินไปไหนแล้วพี่ถึงแล้วเนี่ย ชื่อคุณแจ๋วไหมจ๊ะ ชื่ออะไร แอ๋ว
แก
รอเลย
รออะไรเลยจ้ะ ลาบ
ลาบ กุ้งสดบวกแซลมอนสดนะคะ <laughs> ขยำเพลินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่รู้เกิดอะไรค่ะ
ไปแอบส่องใครแล้วเขินหรือเปล่า เรียบร้อยค่ะกับแซลมอนกุ้งสดเป็นลาบนะคะ
ต่อไปจ้า
ลาบ250ค่ะ ปูม้าก็ไข่ปู400 บาทจ้า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ต่อด้วยแซลมอนค่ะ ให้พอดีคำไม่ใหญ่มาก นี่ ปึ๊บเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่บวกแซลมอนผลไม้ผักรวมค่ะปลาร้าเผ็ดกลาง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ลืมแล้วอ้วน เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสดหมึกไข่แซลมอนจ้า
วางไม่ได้แล้ว แซลมอน
นี่กุ้งสดนะคะมาต่อด้วยหมึกไข่จ้า หมึกไข่เด้งๆเลย โกเลโกเลนะคะเป็นข้าวโพดรวน
ข้าวโพดรวน
ต่อด้วยแซลมอนนะคะ
เรื่อยๆเนาะ ดูสมประมาณนะ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดบวกไข่บวกม่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปนะคะกับเมนูไข่ปูไข่ปลาแล้วก็หมึกไข่นะคะบวกผลไม้รวมปลาร้านะคะ ถ้าขึ้นชื่อด้วยใส่ผลไม้นะคะจะเป็นเมนูที่น่าทานมากเลยนะคะสีสันหลากหลาย ออนไลน์ลูกค้าสั่งกันเยอะนะคะแอดด้วยผลไม้รวม โอ้แล้วไม่รับมันเนี่ย ไข่แน่นมาก
อ๋อพี่อยู่นะลูก
ด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไม่ธรรมดา ผลไม้รวมมาเจ๊หนึ่ง
ผลไม้รวม นะคะก็ใส่สตรอเบอรี่ไปให้ ได้ดูน่ากิน นี่จ้า แต่เวลาออนไลน์นะเจ๊หนึ่งไม่สามารถแพ็คไอ้สตรอเบอรี่ไปได้นะเพราะมันอัดน้ำแข็งสตรอเบอรี่มันก็จะสุกนะคะ
น่าทานมากเลย
ใช่จ้ะ500 บาทค่ะ
จ้าเรียบร้อยจ้ะ โอ้
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูปูม้าบวกกุ้งสดกุ้งสุกนะคะไม่ล้าเผ็ดกลางผักรวมจ้า กุ้งสด กุ้งสุก เป็นผักรวมผลไม้รวมข้าวโพดมะม่วงไหลบัวใส่อะไรบ้างคะหรือใส่ทุกอย่าง
ม่วงโพด
โพดม่วงได้ไหมคะ ข้าวโพดมะม่วงได้ไหมได้ใช่ไหมโอเค
<laughs> ได้เหรอถ้าเอาโพดม่วง
เขาเอาม่วงโพดเราเอาโพดม่วงได้ไหม จ้าเรียบร้อยกับปูม้าสดนะคะบวกกุ้งสดกุ้งสุกค่ะ เรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปจ้ะ เขียนอะไรที่อยากกินลงไปเยอะๆเลยนะ เบิ้ลก็ได้ <laughs> จิ้มเลยลูกจิ้มเลยอันนี้เป็นกั้งสุกไข่นะคะ
ถ้าตังไม่ใช่ปัญหาก็จัดได้เลยเจ๊หนึ่ง
ใช่จ้ะยำซี่ไข่
เอาเองไปดูตรงนู้นเองไปเลือกว่า
ไข่แน่นๆ หมึกไข่ หมึกไข่
<laughs> มีแต่หมึกไข่ไม่มีไข่หมึกนะเจ๊หนึ่ง
ไม่มีไข่หมึก
รอเลยได้แล้ว
ต่ออันนี้แหละจ้ะ
ต่อได้เลย ใส่ปลาร้าไหมคะใส่ปลาร้าป่ะ
ต้องบอกว่าเราไปคล้ายเขา เราสั่งที่หลังเขา <laughs> แต่เรียบร้อยค่ะกับเมนูสี่ไข่นะคะหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้า จ้า เปลี่ยนใจได้นะคะเปลี่ยนใจได้นะคะ เปลี่ยนใจได้นะคะ <laughs> แต่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าไปโกเลหน่อยนะ
นี่ ลูกค้าเพิ่มเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะเพิ่มกั้ง ยืนรอแล้วใจตุ้มๆต่ำๆไปหน่อย นี่ไงไข่แน่นเลย นี่นะไข่นะกั้งอ่ะ ยั่วเฉยๆ
เดี๋ยวลูกค้าไปโคเลให้หน่อยนะครับ โคเลหน่อย
โคเล โคเลโคเลโคเล
<laughs>
ไม่ทันได้โคเลจกกินจกกินหมดแล้ว นี่ไข่แน่นๆ
เอาใหม่
เรียบร้อยค่ะ <laughs> เพิ่มกั้งสุกนะคะ
จ้า
หนูกลัวจะไม่ทันควัก ไม่ เดี๋ยวเรา
ก็จะมีหมึกไข่ หอยแครง ไข่ปลา ไข่ปู แล้วก็กุ้งสด ก็จะเป็นหมึกไข่ ไข่ปลา ไข่ปู หอยแครง กุ้งสด โอเค ไม่ได้ หอยแครง กุ้งสด หมึกไข่ หมึกไข่ตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ฝากประชาสัมพันธ์หน่อย
ฝากสำหรับออนไลน์นะคะ แล้วก็สามารถสั่งตามเมนูที่เราอยากทานได้นะคะ เรามีวัตถุดิบอยู่ 13 อย่าง สั่งในเมนูที่เรามีนะคะ วัตถุดิบ ส่วนลูกค้าจะเพิ่มน้ำยำ เราทำเพิ่มให้ จะมีขวดละ 50 บาทนะคะ เราไม่มีทำขายนะคะให้เฉพาะ
หน้าร้านต้องบอกว่าหน้าร้านไม่มีนะครับ
หน้าร้านก็ไม่มีทาง
มีแค่ออนไลน์เท่านั้น
ออนไลน์คือสั่งเฉพาะลูกค้าที่สั่งออนไลน์นะคะ เท่านั้นนะคะ เราไม่ขายน้ำยำเดี่ยวๆนะ
เอาด้วยนะ ไม่ต้องเอาไปเพิ่มนะ
โคตรม่วงไหลบัว แล้วก็สำหรับปีใหม่นะคะ เจ๊หนึ่งหยุดแค่วันที่ 1 นะคะ เราหยุดปีใหม่เลยแหละ วันที่ 1 นะคะ ขายตั้งแต่ 24 อาทิตย์หน้านะคะ ลากยาวไปเลย แต่พรุ่งนี้ก็ยังขายนะคะ หยุดวันจันทร์เหมือนเดิมนะคะ หยุดวันจันทร์ที่ 23 24 ขายยาวไปเลย หยุดวันที่ 1 นะคะ ไข่ปู ต่อด้วยไข่ปลานะคะ นี่ฉ่ำๆเลย ก็จะเป็นเมนูไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่หอยแครงกุ้งสดนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บายหน่อย จ้าเรียบร้อย
เข้าแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ LINE NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง